เป็นความฝันของทุกคนค่ะที่อยากมีบ้านที่สะอาดสะอาดแบบขอแบบฉลาดฉลาดด้วยได้บ้างคือแบบว่ามีวิธีการทำความสะอาดที่มีหุ่นยนต์มาดูแลทุกๆอย่างในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นทำความสะอาดกระจกรวมไปถึงทำความสะอาดแบบว่าสระว่ายน้ำให้เราได้ด้วยนะคะหนึ่งในแบรนด์ที่น่าจับตามองมากเพราะวันนี้มาผงาดอยู่กลาง ซี อี เอส เลยก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Dreame รู้ไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะ สองพันยี่สิบสี่ ยอดขายผ่านช่องทาง Shopee เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งใน Southeast Asia รวมประเทศไทยเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นแบรนด์ที่น่าจับตามองและก็มีอะไรที่ innovative นะล้ำๆอ่ะมาโชว์ในงานนี้ด้วย และนี่นะคะคือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทำความสะอาด X ห้าสิบ Ultra จุดขายของหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคือการเขย่งเขย่งข้ามขอบประตูธรณีประตูและบันไดที่สูงสุดถึง หก เซนติเมตรเลยทีเดียว เทคโนโลยีในการยืดหดด้านล่างมาเนี่ยนะคะ เรียกว่า ProLeap System นะคะทำให้มันเนี่ยสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้ บอกได้เลยว่านี่คือจุดขายนี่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 น้องก็เขย่งเก่งด้วยนะ ยกตัวเองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้คราวนี้ไม่ใช่แค่ข้ามพรมอ่ะคือบันดงบันไดอ่ะไปได้หมดเลย แน่นอนว่าหุ่นยนต์ที่ตาดีนะคะ ก็มักจะต้องใส่เซ็นเซอร์เข้าไปเยอะมากๆเลย และด้านบนของน้องเขาเนี่ยนะคะ ก็คือเซ็นเซอร์ LiDAR ที่สามารถยืดขึ้นมาหรือหดเก็บเข้าไปได้นะคะ ปกติ LiDAR เซนเซอร์ถ้าหดเก็บคำถามเราคือว่าอ้าวแล้วมันจะมอง สามร้อยหกสิบ องศาได้แม่นยำหรือเปล่า ซึ่งเวลาที่เขาเนี่ยเดินเข้าไปนะคะ ในการดูดฝุ่นหรือทำความสะอาดใต้โต๊ะใต้เตียงรวมไปถึงแบบพื้นที่ที่แคบๆเนี่ยเขาก็เลยจะต้องทำการหดเก็บ LiDAR เซนเซอร์เข้าไป ปรับมาใช้ระบบการนำทางที่ชื่อว่า VersaLift แทน ซึ่ง VersaLift เนี่ยจะไปดึงเอาเทคโนโลยีนะคะที่ชื่อว่า ดี ที โอ เอฟ เนี่ยออกมาทำการทำงานแทนเพื่อให้มันสามารถเดินได้แม่นยำเช่นเช่นการมี LiDAR Sensor ค่ะ
ถ้าพูดเรื่องความสะอาดอ่ามันฉลาดเลยค่ะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เหมาะกับยุค เอ ไอ สุดๆ ไปเจอสถานการณ์เองเรียนรู้สถานการณ์ตรงหน้าแล้วก็แก้ปัญหาสถานการณ์ ปรับตัวได้เป็นอย่างดี เขามีโหมดอยู่ทั้งหมด สาม โหมด หนึ่ง ขยะเปียก คราบกาแฟ ซอส แปรงลูกกลิ้ง แปรงข้างจะถูกยกขึ้นอัตโนมัติ เพื่อใช้ม็อบกำจัดคราบโดยเฉพาะ สอง พรมขนสั้น ม็อบจะยกขึ้นอัตโนมัติ แปรงลูกกลิ้งจะลงมาทำงานค่ะ สาม พรมขนยาว ถอดม็อบออกอัตโนมัติเพื่อลดปัญหาพรมเปียกน้ำ
ปัญหาโลกแตกของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นคืออะไรคะ ผมเข้าไปพันอยู่ในเครื่องทำให้เครื่องเนี่ยหยุดทำงานหรือทำงานต่อไม่ได้เลย เวลาเข้าไปดูดเนี่ยมันก็เริ่มไม่ค่อยดูดแล้วใช่ไหมล่ะคะ อีกอันนึงก็คือว่าเวลาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยดูดไปนะคะ แปรงเขาเนี่ยไม่ได้เข้าซอกซอนปัดได้ครบทุกที่ทุกเวลาขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำแปรงมันสองอันแบบนี้ซะเลยค่ะ แปรงคู่ HyperStream Detangling Dual Brush ตัวนี้นะคะ มันเป็นแปรงลูกกลิ้งคู่แบบไฮบริดซึ่งช่วยเพิ่มพลังทำความสะอาด สอง เท่าเลย สามารถดักจับขนสัตว์เส้นผมสิ่งสกปรกทำงานได้ดีทั้งบนพรม พื้นกระเบื้อง พื้นไม้ ฝุ่นเล็กๆ เศษขยะใหญ่สะอาดในครั้งเดียวไปเลย เห็นไหมอะตอนนี้ผมมันค่อยๆเลื่อนจากด้านขวาไปด้านซ้ายแล้วทำการจัดการแล้วเรียบร้อยค่ะ ปกติแล้วเวลาขยะเต็มถังนะคะ มันก็จะมีแรงดูดที่น้อยลงวิธีการจัดการของรุ่นนี้ฉลาดมากนะ มันจะโกยทุกๆอย่างนะคะ ไปอยู่ที่มุมค่ะ เพื่อให้มีแรงดูดที่เพิ่มเติมมากขึ้นดูค่ะ ในการทำความสะอาดซอกหลืบที่แบบว่าจัดการยากๆ เขาสามารถยืดตัวม็อบนะคะ แล้วก็ตัวแปรงเนี่ยออกไปได้ถึง สี่ เซนติเมตรนะคะ เพื่อให้แบบทุกซอกซอนให้มันสะอาดล้ำลึกค่ะ แล้วก็ด้วยแรงดูดถึง สองหมื่น พี เอ ค่ะทำให้การดูดฝุ่นและการทำความสะอาดซีเชื่อว่าเก็บกริบเลยทีเดียวอยากลองแล้วอะ ฉลาดให้จริงก็รบกวนทำความสะอาดบ้านเสร็จก็ไปทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยทำได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็คงไม่อยากจะมานั่งแบบว่าเทแบบถังขยะฝุ่นอะไรแบบนี้แล้วมาจัดการกันอยู่บ่อยๆนะคะ หลังจากที่เขาไปทำความสะอาดบ้านให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้ามาที่สถานีฐานในการชาร์จนะคะ มันจะถูกทำความสะอาดตัวเองด้วยการฉีดน้ำร้อน แปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ มาทำความสะอาด ยี่สิบ หัวด้วยกัน feel เหมือนกับแบบว่าเข้าไปร้านล้างรถแบบนั้นเลยนะคะ เพื่อทำความสะอาดตัวม็อบให้ตัวม็อบเนี่ยมันไม่เก็บเชื้อโรคใดๆเอาไว้ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าในสถานีฐานตัวนี้นะคะ มันก็จะมีถุงที่จัดเก็บฝุ่นต่างๆนะเศษขยะต่างๆเนี่ยก็จะมารวมกันเรียกได้ว่าถ้าคุณไม่ได้กลับคอนโดมานานประมาณ สอง เดือนเนี่ยสองเดือนเข้ามาเทขยะทีนึงก็สามารถทำได้เพราะว่าเขามีลำแสง ยู วี ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยค่ะ ส่วนด้านบนตรงนี้จะมีแทงน้ำดีและก็แทงน้ำเสียแยกกันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากทำความสะอาดผ้าม็อบใดๆแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ มา service แค่สองเดือนครั้งก็พอค่ะ แค่นี้ก็ประหยัดแรงไปเยอะแล้วมั้ง โอ้โห เรียกได้ว่าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่น เอ็กซ์ ห้าสิบ Ultra นี่มันครบครันมากๆจริงๆนะคะ ไม่รู้จะขออะไรได้มากกว่านี้นะ เพราะว่ามันเหมาะกับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงหรือมีแบบสมาชิกในครอบครัวนะคะ เยอะๆ เราต้องทำความสะอาดหรือ maintenance การทำความสะอาดตลอดเวลาโดยที่ทำความสะอาดบ้านให้เราทำความสะอาดตัวเอง จัดเก็บของตัวเองเสร็จเรียบร้อยประหยัดแรงเบาแรงแล้วก็ประหยัดเวลาเรามากๆเลยทีเดียวค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นแบบไม้ถูพื้นในตัวเลยนะคะ จุดขายของเขานะคะก็คือว่า เอส สิบสอง Pro Flex Reach ตัวนี้นะคะเขาก็ใส่เทคโนโลยีตัว Swiss พี พี เอ Tangle Cut นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นผมจะไม่มีการพันแปรงเลย แล้วก็ข้างหน้านี่งานยากมาก คือมีเส้นผมปะปนไปกับของเหลวแล้วก็ของหนืดนะคะ แบบว่าคล้ายๆมายองเนสนะคะ ผสมกับไวน์ที่หกแล้วก็มีเส้นผมด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าพันศึกอะไรมาเดี๋ยวลองดูดฝุ่นถูพื้นกันดูค่ะ ว้าว ตัวนี้จริงๆซีแทบไม่ได้ออกแรงผลักเลยนะคะ เมื่อตะกี้นี้นะคะ แล้วก็เรื่องการทำความสะอาดตัวเองก็เบาแรงเหมือนกัน เพราะว่าหลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะสามารถใช้ความร้อนนะคะ เก้าสิบ องศาเป่าแห้งตัวเองประมาณ ห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็สะอาดสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ม็อบหรอเมื่อกี้จะสังเกตเห็นนะคะว่าความสูงของตัวเครื่องทำความสะอาดตัวนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พลังดูดในการดูดฝุ่นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน พี เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างเก็บฝุ่นได้แม่นยำซอกซอนตามสไตล์ของคุณเลยนะคะ อย่างใช้นอนราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็เข้าไปถูใต้ตู้ก็สามารถทำได้นะคะ คราบที่แบบเยอะๆหนักๆนะคะ อาจจะต้องใช้พลังในการดูดในการถูพอสมควร แต่ตัวนี้ก็สามารถเก็บได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ และสำหรับสาวๆ ค่ะอยากจะบอกว่าแบรนด์ Dreame นะคะเขาก็เอาใจความ beauty gadget ของสาวๆ ด้วยนะคะ รู้ว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ ต้องมีผมมีอะไรหลายๆทรงหลายๆลุคค่ะ นี่คือสิ่งที่ซีอยากได้มากและปีนี้เข้าไทยแน่นอนก็คือ Air Style Pro นะคะ ออกแบบมาได้อย่างดีมากๆเลยทั้งวัสดุต่างๆ แล้วก็packaging ตัวกล่องนะทุกคนแนวแบบตรงยกโคนนะคะ ไปจนถึงแบบว่าตัว roller ที่สามารถทำให้เป็นแบบม้วนๆนะคะ แกนเล็กแกนใหญ่อันนี้ก็เป็นตัวเก็บลูกผมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะคะว่ามันมีประสิทธิภาพขนาดไหนกับเส้นผมของเรานะคะ ซึ่งของซีผมแบบเส้นเล็กๆของน้องแจนนี่ผมอย่างเส้นอย่างหนา
ด้ามจับเป็นแบบหนังทั้งอันเลยอะ สวยมาก
ตู้สวยๆที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเครื่องกรองน้ำนั่นเองนะคะ สามารถกดน้ำสะอาดสะอาดมาดื่มได้เลยหน้าตาดูมินิมอลสวยงามมาก แล้วดูตัวนี้ทุกคน ตัวนี้กำลังจะเข้าไทยด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เหมือนเป็นทั้งพัดลม เป็นทั้งเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็เป็น humidifier ทำให้อากาศในห้องของเรานั้นสมบูรณ์แบบเวอร์ชันที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยเป็นฮีเตอร์ได้ด้วยนะทุกคน สวยมากเลยเห็นปะ ครึ่งหนึ่ง นอกจากหุ่นยนต์ทำความสะอาดพื้นแล้วในน้ำก็มานะคะทุกคน เพราะว่าสระว่ายน้ำเนี่ยนะคะ ต้องการการดูแลมากๆเลยถึงมันจะทำให้บ้านเราดูดีดูพรีเมียมมากๆหุ่นยนต์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำตัวนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างพรีเมียมแต่ว่ายังไม่มีแผนการเข้าประเทศไทยเลยนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือว่ามันจะทั้งทำความสะอาดตัวพื้นและก็ทำความสะอาดตัวกระจกนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยที่ซีเห็นแปรงดูดที่มันจุ๊บกระจกอยู่นะคะ ที่ติดตรงกระจกสระว่ายน้ำเนี่ยมันค่อนข้างหนืดนิดนึงในการ clean นะคะ มันก็ทำความสะอาดเฉพาะจุดได้ดี แต่ถ้ายังไม่พอใจคุณก็ใช้รีโมทตัวนี้ชี้เลเซอร์สีเขียวค่ะนี่นะคะ เข้าไปนะคะ ที่จุดที่คุณอยากให้มันทำความสะอาดเพิ่มเติมมันก็จะเดินมาทำความสะอาดเชื่องมากน่ารักที่สุดเลยค่ะ
จริง ๆ แบรนด์นี้ก็ไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่แล้วแหละ Dreame ก่อตั้งตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด นู่นน่ะ ปัจจุบันมีสถานะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการทำความสะอาดอัจฉริยะระดับโลก ด้วยการพัฒนานวัตกรรมเยอะเลยค่ะต่อเนื่อง เช่นมอเตอร์ดิจิตอลความเร็วสูง และอัลกอริทึมอัจฉริยะ ปัจจุบัน Dreame ขยายตลาดไปมากกว่าร้อยประเทศทั่วโลก มีร้านค้ากว่า ห้าพันห้าร้อย แห่งแล้วนะ โดยตั้งเป้าที่จะผลักดันการเติบโตระดับโลก แล้วก็กำหนดมาตรฐานใหม่ให้ระบบ Smart Home ค่ะ ปีนี้ Dreame จะเป็นยังไงเรามาติดตามกันต่อไปในประเทศไทยซีเชื่อว่า X ห้าสิบ Ultra แล้วก็ไม้ถู H สิบสาม FlexReach ไม่น่าเกินเดือน สอง เข้าไทยแน่นอนค่ะ
ใครที่สนใจนะจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ Dreame มีช็อปแล้วที่เป็นช็อปเต็มเลยอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์เข้าไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวคงมีอะไรใหม่ๆอัปเดตไม่ช้าแน่นอนค่ะ ภายใน คิว หนึ่ง หรือ คิว สอง นี้คงจะได้เห็นของใหม่ในประเทศไทยค่ะ วันนี้เดี๋ยวไปเช็คอินเรื่องราวดีๆ ติดตามกันในช่องนี้อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ subscribe ด้วย